วอร์มอัพเป็นการอบอุ่นร่างกายด้วยการยืดเหยียด เราควรยืดเหยียดทุกครั้งก่อนเริ่มเรียนวิชาบัลเล่ต์นะคะ โดยเริ่มจากนั่งหลังตรงนำเท้าประกบกันเป็นท่าผีเสื้อและขยับปีกขึ้นลง นับ 1 ถึง 20 จากนั้นค่อยๆก้มลงให้หน้าผากจรดกับปลายเท้าหรือพื้น ยืดหลังให้ตรงนับ 1 ถึง 20 ค่อยๆเงยหน้าขึ้น ขาทั้งสองข้างเหยียดตึงมาด้านหน้า และก้มตัวลงนำมือทั้งสองข้างจับที่ข้อเท้า โดยที่ขาทั้งสองข้างเหยียดตึงนะคะ จากนั้นค่อยๆเฟล็กซ์เท้า โดยที่ปลายเท้าชี้ขึ้นด้านบน มือทั้งสองข้างแตะที่ปลายเท้า แยกขาทั้งสองข้างออกจากกันและพอยเท้า มือตั้งขึ้นอยู่ในระดับฟิป นับ 1 ถึง 20 เอียงตัวไปด้านข้าง ชูแขนให้ตึง นับ 1 ถึง 20 และยืดไปอีกด้านหนึ่ง กลับมาที่ตำแหน่งมือฟิป และก้มตัวลงมาด้านหน้า ขาทั้งสองข้างยังเหยียดตึงนะคะ ค่อยๆเงยหน้าขึ้น เก็บขาหนึ่งข้างโดยการพับเข่าเข้ามา และนำมือยกขาอีกด้านหนึ่งขึ้นให้ขาเหยียดตึง นับ 1 ถึง 20 สลับขาอีกข้างหนึ่ง ยกขึ้นในแบบเดียวกัน ค่อยๆนอนคว่ำราบลงไปกับพื้น คล้ายเครื่องบิน เหยียดขาให้ตึง ยกแขนและขาขึ้น เกร็งหน้าท้องเอาไว้ นับ 1 ถึง 20 ค่ะ
Foot exercise. The exercise for feet. Stretch your legs forward, point and flex your feet through demi-point. Let's try again.